สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับหมูแพนด้าพาตะลอน วันนี้นะคะโอจะพาทุกคนไปตะลอนกินกันค่ะ แต่ว่าไม่ได้พาไปตะลอนกินในร้านอาหารหรือว่าที่ข้างนอกนะคะ วันนี้ก็โอจะพามากินของขบเคี้ยวกินเล่นขำๆกันนะคะ โอเค โดยที่วันนี้นะคะโอเลือกมา 5 แบรนด์ด้วยกัน 5 แบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่ ค่อนข้างดังของคนที่นี่แล้วก็ของคนเอเชียเวลาเราถามใครอะเนาะเพื่อนก็จะบอกเออแบรนด์นี้อร่อยอันนู้นอร่อยอะไรอย่างงี้โอก็เลยหยิบมาซื้อมาทดลองชิมกันให้ทุกคนดูว่ามันรสชาติมันเป็นยังไงอ่ะโอเคเรามาดูกันที่ตัวแรกเลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นHoney Roasted Peanut นะคะ ก็คือจะหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบเป็นแผงเลย มีหลากหลายรสถั่วมาก มีทั้งถั่ว cashew nut หรือว่าถั่วลิสงธรรมดาอย่างนี้นะคะ ก็เราก็สามารถแบบเลือกได้เลย แล้วเราก็หยิบถุงมาเนาะ แล้วก็ตักใส่เท่าจำนวนเท่าที่เราต้องการได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็แค่ใส่เขียนบอกเขาว่ารหัสที่เราซื้อเนี่ยมันเป็นรหัสอะไร ก็เอาไปคิดเงินในที่เคาน์เตอร์แค่นั้นเองง่ายมาก ถัดมานะคะ อีกยี่ห้อหนึ่งก็คือจะเป็น Heartland ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะที่โอเลือกมาเนี่ยก็คือจะเป็นรสบาร์บีคิว แต่ก่อนหน้าเนี่ยที่โอเคยกินเนี่ยเป็นรส เบคอนมั้ง smoked bacon อร่อย อันเนี้ยยี่ห้อเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเลบ้านเราเลยรสชาติ ใช่ โอเค จะบอกว่าเอกลักษณ์ของที่เนี่ยคือเหมือนขนมพวกเนี้ยมันจะแบบค่อนข้าง healthy อ่ะผงชูรส MSG จะแบบไม่รุนแรงเท่ากับบ้านเรา ก็เลยจะรู้สึกว่า มันก็จะแบบ plain ๆไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่คนชอบถ้าเกิดคน
แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบ แต่ว่ายี่ห้อเนี่ยโอ้ว่ามันคล้ายๆกับเลบ้านเราอยู่
ก็คือมีผงชูรส
แทนกันได้ <laughs> อุตส่าห์จะไม่พูดคำนั้น <laughs> โอเค อ่ะยี่ห้อต่อไปนะคะ ก็คือจะเป็นโดริโทสค่ะ ยี่ห้อนี้ก็คือจะดังเลยแหละ แล้วก็เป็นที่นิยมกันมากนะคะ
อันนี้แบรนด์นี้ที่ไทยก็มี
จริงเหรอ
อ้าวใช่จริงจริงจริงเยอะเยอะ
เราไม่เคยเห็น จริงเหรอ
เออแต่ว่ารสชาติที่นี่ก็จะไม่เหมือนกับรสชาติที่ไทยอย่างที่เธอบอกมัน ผงชูรสน้อยหน่อย เออ
คือแล้วมันความจ้ำจนน่ะมันจะแบบว่าไม่ค่อยเหมือนกับที่ไทยเท่าไหร่ อันนี้เลือกรสมา จริงๆมันมีหลายรสมากเลยนะของโดริโทสเนี่ย แต่ว่าวันนี้โอนเลือกรสไทย sweet chili มาค่ะ แต่ว่ารสก่อนหน้านี้ที่เราเคยกินกันก็น่าจะเป็นรส hot and spicy เป็นสีแดง อร่อยอร่อย โอเค อ่ะมายี่ห้อถัดไป ยี่ห้อ Bluebird โอเคค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะ ก็คือจะเป็นความภาคภูมิใจของคนกีวีหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจ แต่ว่าเป็น ผลิตในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ เป็นของคนนิวซีแลนด์นั่นเอง แล้วก็รสที่เลือกมาเนี่ยวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นรสชีสค่ะ อันนี้ค่อนข้างดังเลยนะคะ เพราะว่า เป็นที่รู้จักพูดว่าเป็นที่รู้จักของทุกคนในนิวซีแลนด์ดีกว่า แล้วก็โฆษณาเยอะมากหนักมากในทีวี แล้วก็ตาม YouTube นะคะยี่ห้อดังของนิวซีแลนด์คนกีวีชอบ โอเค ถัดมาค่ะ ก็จะเป็น Onion Ring เอาจริงๆยี่ห้อเนี้ยโอไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไร มันมาจากเกาหลี อ๋อลืมบอกไปว่า3อันเนี้ยที่พูดไปเมื่อกี้ค่ะ เราหา 3-4 อันนี้เนาะ เราหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเนาะ แต่ว่า อันเนี้ย เราอะไม่สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ เราจะต้องเข้าไปหาซื้อใน Asian market หรือว่าร้านขายของของเกาหลี หรือว่าของจีน อันนี้ก็จะมีด้วยกัน2รสชาติ ก็คือจะมีอันสีเขียวก็คือจะเป็น original กับอันสีแดงเป็น hot and spicy ค่ะ
วันนี้จะกินหมด5อันเลยไหมคะ
น่าจะตายก่อนค่ะ คุณน่าจะเจ็บคอมากๆเลย ก็เลยคิดว่าวันนี้อาจจะแบบกินแค่แบบอย่าง2อย่าง แล้วเราก็ค่อยคืออัดไปทีละคลิป ทีละคลิปหนึ่ง ค่อยๆอัดไปทีละวันของแต่ละ
ทีละคัดทีละคัดแล้วก็เอามารวมกันเป็นหนึ่งคลิป
ใช่ ประมาณนั้นแหละค่ะ
โอเควันนี้จะลองจากอะไรก่อน
วันนี้เราลองจากถั่วก่อนละกัน
โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง
โอเค กินเลยนะ แกะแล้วนะ กินกัน กินกัน มีความปลาแรมปลาแรมเค็มๆนิดหน่อย มีความมันของถั่วลิสง จริงๆก็คล้ายๆกับโกแก่อยู่นะ แต่โกแก่เขาจะมีกรอบๆอะ เคลือบข้างนอกใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ไม่มีแต่ข้างในอะ มีความชิลที่แบบเหมือนกันอะ
ความชิลคือ
แบบมีความหนึบของถั่วที่มันเหมือนกันอะ
อืม อืม รสที่นำคือรสอะไร
เค็มอะ
<laughs> แม้ว่ามันจะขึ้นว่าฮันนี่ใช่ไหมแต่ว่า
ฮันนี่ก็ตามแต่ว่ามันค่อนข้างเค็มอะสำหรับเรานะ
อืม อ่ะอันนี้เต็ม10ให้กี่คะแนน
ยากจัง 8 คะแนน
8 คะแนน
กินได้เพลินๆระหว่างดูซีรีส์
โอเค โอเค
หลังผ่านไป5นาทีนะคะ โอกับแฟนนะคะ ก็กินกัน จนเหลือเท่านี้ <laughs> แต่ว่ามันก็กินอร่อยดีอะเพลินๆ
คือรสชาติที่กินไปแต่ละคำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบอร่อยมากเนอะแต่ว่าด้วยความที่แบบว่ารสมันไม่จัดอะแล้วมันก็มันๆมาเลยแบบ
ว้าว
กินได้เรื่อยๆเออเหมาะกับการ ทำอะไรอย่างอื่นไปด้วยแล้วก็กินไปด้วยดู
นี่
บอลดูซีรีส์
ใช่ อย่างที่บอกดูซีรีส์ดูหนัง
ดูหนัง อืม
แล้วกินไปเรื่อยๆ
อืม
เพลินๆแทนป๊อปคอร์นได้เลย
แล้วเนี้ยคือมันไม่มีผงชูรสเลยใช่ไหมมันก็จะกินง่ายกิน เพลินๆไม่หนัก
หวังว่าจะไม่เจ็บคอเท่าไหร่นะ
เจ็บเลย <laughs> มันเป็นถั่วเป็นของคั่วมันก็ต้องเจ็บเลย
แต่ว่าแบบว่ามันก็จะแบบไม่ได้บาดลิ้นอะเหมือนกับแบบถ้ามีผงชูรสอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบ พูดไม่ถูกอะ
คือขนมที่นี่บางทีมันจะบอกว่ามันไม่มีผงชูรสแล้วมันรสจืดกว่าก็ไม่เสมอไปนะ เพราะว่าบางอันที่แบบว่าเป็นรสเกลืออะไรเงี้ย
เออรสเกลือกับ vinegar
เออมันก็คือเกลือจริงๆเลยอะ
แล้วก็แบบ vinegar จริงๆอะที่แบบกินเข้าไปแล้ว ชึกมากแบบ โอ้โหน้ำส้มสายชูขนาดนี้เลยเหรอ
คืออย่างที่ไทยมันจะมีความรสอูมามิมันจะหนักหน่อยเพราะเราใส่ผงชูรสเยอะ แต่ว่าพอรสอูมามิมันก็ไม่ได้เป็นรสที่มันจัดมาก แต่ว่าพอเป็นที่เนี่ยบางทีรสเกลือมันก็คือแบบเกลือเป็นเม็ดๆเอออะไรอย่างเงี้ยมันก็บางทีมันก็จะรสจัด แต่ว่าอันนี้กินง่าย
ใช่ แล้วอย่างถ้า Doritos อย่างเงี้ย บางทีเขาก็จะแบบจิ้มพวกซอส หรือว่ากินกับชีส กินกับแบบ แฮมอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ เป็นแบบเป็นอาหารเขาโอจำชื่ออาหารอันนั้นไม่ได้แล้วอ่ะ ที่วันนั้นเรากินกับแฮร์รี่อะค่ะ
cheese board
เออ cheese board อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นแบบอาหารของ แบบ ไม่แน่ใจว่าเป็นพื้นเมืองไหม แต่ว่าเหมือนคนที่เนี่ยเขาจะแบบ
ปกติเขาจะกินแครกเกอร์กับชีส แต่ว่าบางทีเขาจะกิน
เอาขนมมันเนี่ยมา adapt แล้วก็มาแบบกิน ด้วยกัน
ยังให้8 คะแนนเหมือนเดิมให้กินจนจะหมดแล้วเนี่ย
ไปคะแนนแหละ
<laughs> คะแนนโอเค
เอาไปอีกอันนึง Doritos เนี่ยมันไปจิ้มกินกับ ซอสที่เป็นซอสแบบซอสของคนบราซิลอะ ที่เป็นซอสแบบ
ทาบาสโก้
เออแบบไม่ฮั่นเขาจะเป็นแบบเป็นถ้วยกระปุกอะถ้าโอไม่รู้ว่าข้างในมันจะแบบเหมือนมี tomato มีหลายๆอย่างอะแต่ว่า เออแล้วเขาก็จิ้มกินอย่างนั้นได้เลยเป็นเหมือนซอสที่เหมือนเวลาเรากินจิ้มกับน้ำจิ้มไก่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีแบบนั้นด้วยเหมือนกันแต่โอจำชื่อไม่ได้จริงๆเพราะว่าอันนั้นเพื่อนคนบราซิลเป็นคน บอกว่าลองกินอย่างนี้ดูสิอร่อยนะแล้วก็เออก็อร่อยดีเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย แต่เราแค่รู้สึกว่ามันเหมือนไม่ค่อยใช่ของหวานเท่าไหร่มันเป็นเหมือนของคาวที่แบบกินแบบ เป็นเหมือนเป็นคล้ายๆเป็น appetizer ไปแล้วอ่ะไม่ใช่แบบเป็นขนมกินเล่นอย่างเงี้ย
เหมือนข้าวเกรียบ
เออ feel คล้ายๆอย่างนั้นอ่ะเป็นแบบเหมือนเป็นกินแทนมื้ออาหารได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ยี่ห้อที่2นะครับ Bluebird รสชีส คราวนี้เดี๋ยวเป็นผมลองบ้าง เดี๋ยวโอกินคนเดียวจะอ้วน <laughs> แกะแล้วเป็นงี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง หน้าตาก็ดูคล้ายๆตูมตามบ้านเรานะ ก็โอเคอะแต่ว่า มันไม่มีผงชูรสอะ <laughs> ตูมตามมันมีผงชูรสมากกว่า อันนี้มันก็เลยจะดูแบบ เค็มโดดๆนิดนึง ถ้าเกิดเป็นตูมตามบ้านเรามันจะมีความนัวความหวานอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันก็จะเค็มซะเยอะ ลองไหม แล้วคนถ่ายล้วงหยิบกินสด
อืม อืม
ก็ไม่ได้โก้ใครนะ เทียบกับบางยี่ห้อบางรสจะรู้สึกว่า
อืม มีความนัว
จะจืดๆไปเลย อันนี้มันดูแบบ
ยังมีความชีสยังมี
มีรสชาติมีอะไรมากกว่า
มีรสชาติมากกว่า
แต่ก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้น ไอ้ถั่วนั้นให้8ใช่ไหม
อืม แต่แปดอันนั้นคือมาจากความคิดโอ่งไงแต่อันเนี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่าของอ้วนแบบ
ไม่แต่เขาว่าถั่วก็ได้ให้8ได้อยู่ อันนี้เขาให้ 6.5 แล้วกัน น้อยหรือว่าเยอะ
<gasps> นั่นเขาให้7
โอเค
อืม
โอเค เมื่อกี้เราบอกว่ามันผงชูรสน้อยไปนะครับ เราก็เลยทำ EP 2 มา แล้วก็ไปใส่ผงชูรสมาเรียบร้อยแล้วใส่มาประมาณครึ่งช้อน แล้วก็น้ำตาลอีกครึ่งช้อนเพื่อให้มันมีความ นัวมากขึ้นนะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง ก็ไม่ต่างจากเดิมมากนะ แต่ว่ารู้สึกรสชาติมัน ซับซ้อนขึ้นหน่อย ก็คือมีความหวานแปร่มแปร่มมาเล็กน้อย จากก่อนหน้านี้มันจะเค็มอย่างเดียวอ่ะ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกมีหลากหลายรสชาติมากขึ้น ก็จริงๆก็คิดว่า
มันดีขึ้นแหละใช่ไหม
ถ้า ให้คะแนนนะ จากเดิม 6.5 นะ พอใส่ผงชูรสกับใส่น้ำตาลก็ อาจจะเป็น 7 7.5 อะไรอย่างงี้
อื้อหือขึ้นมา1คะแนนเลยนะคะ
7 แหละ มองไม่ถึง 7.5 หรอก แต่ <laughs> ก็โอเค
อืม
ประมาณนั้น อ่ะ อ้นชิมไหม
ได้ เรื่องชิมขอให้บอก อืม อืม
ดีขึ้น
much better ค่ะ
much better เลยเหรอ
อืม
ให้เท่าไหร่อ่ะ
อืม 8
8เลยเหรอ เนี่ยความสำคัญของผงชูรส
<laughs>
<laughs> ประมาณนั้นแล้วกัน
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ขณะนี้เวลา 5 ทุ่มนะครับ เราอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว แปรงฟันเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเวลา 5 ทุ่ม เราต้องทำอะไรกันครับ ต้องกินนะครับ ตอนนี้หิวแล้วกลางดึกก็เลยจะมาแกะขนม อีกแบรนด์หนึ่งที่เราติดไว้คราวที่แล้วนะครับ คราวนี้เป็น ยี่ห้อ Heartland นะครับ Potato Chips รสบาร์บีคิวนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ที่บอกว่าทำในนิวซีแลนด์นะครับ มาดูกันว่า รสชาติจะเป็นยังไง <coughs> โอเค แกะเรียบร้อยออกมาถุงเบลเลอร์ แต่ว่าข้างในมีเท่านี้นะ จริงๆก็เยอะพอสมควรนะ แต่ว่า เขาบอกว่ามี 150 กรัมนะครับ มาชิมรสชาติกันว่าเป็นยังไง รสบาร์บีคิว อืม อันนี้อร่อยเลย หอม กลิ่นคือเป็นแบบ กลิ่นบาร์บีคิวแล้วก็กลิ่นชัดมาก แต่ว่า รสชาติก็อาจจะอย่างที่บอกไปด้วยความที่เขาใส่ผงชูรสน้อยรสชาติมันจะอ่อนหน่อย แต่ว่าอันนี้อร่อยเพราะว่า กลิ่นมันชัดเดี๋ยวลองให้โอกิน
แม่กินไม่ได้ค่ะใส่รีเทนเนอร์อยู่
ทำเป็นกินไม่ได้ อร่อยอร่อย โอ้ยไม่ต้องกินแล้วกันเขากินหมดเลย
ค่ะ
<laughs> กินไม่หมดหรอกมั้ง
เขาเชื่อว่าเธอกินหมด
ถ้าเราให้ถั่วนั้น8คะแนนใช่ปะ แล้วก็ให้บลูเบิร์ด 6.5 ป่ะ
อือฮึ
อันนี้เขาให้ เฮ้ยอันนี้อร่อย
ถั่วอ้วนให้8เหรอไม่ใช่เขาให้8แล้วถั่วเราให้เธอ
ให้ 8 กันทั้งคู่ใช่ไหมพี่เดี๋ยวไปดูเอาแล้วกัน <laughs> ไปดูเอาเองว่าได้เท่าไหร่ อันนี้เขาว่ามันสูสีมากเลยอะคือจริงๆ
9ไปเลยไหม
ส่วนตัวนะ เขาชอบรสชาติเนี้ยมากกว่าถั่ว แต่ว่าถั่วมันมีความเพลินกว่า อันนี้ด้วยความที่มันเป็นของทอดเนะ แบบใช้น้ำมันจริงจังเงี้ยมันก็อาจจะ กินไม่เพลินเท่าไหร่
กินไม่ได้เยอะขนาดนั้น
กินแล้วกินนิดนึงมันก็จะอาจจะเลี่ยนอาจจะเจ็บคออะไรเงี้ยแต่ถ้ารสชาติชอบมากกว่าถั่ว เอาไงดีวะ เขาให้ 8.5 แล้วกัน
โอ้โห
8.5 9 อร่อยอันนี้อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง
อันนี้เป็นยี่ห้อที่ mention ถึงเพื่อนดีไหม ที่เน็ตแนะนำมาเน็ตก็คือเป็น น้องที่อยู่ในนิวซีแลนด์มา นานกว่าเรา พอสมควร
ไม่ลองจริงเหรอไม่นี่คือยื่น
เขาใส่รีเทนเนอร์
ให้เธอล้วงเอาเร็วอย่าทำมันเขินนะเร็ว
ไอ้เขาใส่รีเทนเนอร์แล้วเขาขี้เกียจถอดแล้ว
เร็ว
ถอดแล้วกินเสร็จก็ต้องแปรงฟันอีกไม่เอาแล้ว
อร่อยจริง
ไม่เอากินเลย เขาเชื่อในศักยภาพของอ้วนว่าอ้วนกินได้
เอาละครับคราวนี้เราจะมาลองขนมอันที่4ของเรานะครับ Doritos รสไทย sweet chili นะครับหรือว่ารส พริกหวานไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อที่ไทยก็มีนะ Doritos จริงๆเคยลอง เดี๋ยวขอฉีกกันเสียงดัง เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ จริงๆก็เหมือนที่ไทยเลย เราก็เคยลองไอ้รสนี้มาก่อนละส่วนตัวเท่าที่เคยกินมาเนี่ยชอบรสนี้ที่สุด จนกระทั่งไปเจอไอ้ฮาร์ดแลนด์ของคราวก่อน ส่วนตัวรู้สึกว่ามันสูสีนะฮาร์ดแลนด์คราวเราให้เท่าไหร่นะ
จำไม่ได้8ปะ
อืม
หรือ 8.5 เออ
8.5 9วะ เป็นงี้นะ หน้าตาเหมือนที่ไทยเลยและที่สำคัญคือ รสชาติก็เหมือนที่ไทยคือมีความผงชูรส <laughs> แล้วก็รสจัดหน่อย อย่างฮาร์ดแลนด์ที่กินคราวก่อนอ่ะมันจะ รสมีรสนิดหน่อยแต่ว่าไม่จัดใช่ไหมแต่ว่ามันจะกลิ่นหอมก็คือมีความ เป็นกีวีอ่ะก็คือผงชูรสน้อย แต่อันเนี้ย เนี่ยเพิ่งจับ2อันผงชูรสติดนิ้วละ
อื
<laughs> ผงชูรสเยอะดี
ม
เลยอร่อย
อืม
ถ้าให้คะแนนก็คือ ถ้าให้ 8.5 กับ 9 ใช่ไหม 8.5 ถึง 9 อันนี้ยากเลยเพราะรู้สึกว่าฮาร์ดแลนด์ก็ชอบมากนะอันนี้ก็ชอบมาก
10ไปเลย
ให้เท่ากัน 8.5 9
โอ้ ทำไมไม่10แบบนี้ว่าชอบมาก
ไม่รู้ว่ามันยังรู้สึกว่ามัน ยังก็มีเขาเรียกอะไรมันยังไม่ได้รู้สึก perfect ขนาดนั้นฮะ มันยังมีขนมที่ไทยที่เรารู้สึกกินแล้วเรารู้สึกแบบ มันอร่อยเลยมันแบบ
เช่น คอนเน่
ยากจัง สมัยเด็กๆอ่ะจริงๆสมัยเด็กๆชอบคอนเน่แล้วก็ชอบตูมตามรสนม
<laughs> เออ
แต่ว่ารู้สึกว่าหลังๆอ่ะ
โหพูดตุ่มตามมานี่เขารู้อายุกันเลยปะ
แต่รู้สึกว่าหลังๆตูมตามรสนมกับคอนเน่ มันจืดขึ้นน่ะก็เลยรู้สึกว่า
เออ
ณตอนนี้ถ้าเกิดให้นะก็ไม่ได้ให้ตูมตามคอนเน่10ละแต่ว่ายังให้เยอะอยู่แหละแต่ว่า ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยตูมตามกับคอนเน่คือ10นึกออกไหม
อืม
คอนพับคอนพับยังมีอยู่ปะวะไม่แน่ใจ
อืม <laughs> แต่ละยี่ห้อที่พูดมานี่คือ หายากๆกันละทั้งนั้นนะคะ
ชีโต๊ะชีสก็อร่อย
เออชีโตชีสไม่เป็นเพราะว่าเราแบบกินอะไรมากขึ้นหรือเปล่ามันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบมันจืดลงอะไรอย่างเงี้ยไหมแบบ
อีกอัน ว่า
รสสัมผัสเรา
เพราะว่าเขาปรับตามอันนี้เดานะเขาปรับตามตลาดมากกว่า
อื
ว่าแบบเพื่อให้ได้กำไรอะไรเงี้ย
ม อืมค่ะอ่ะเมื่อกี้พูดอะไรคะ
อีกอันหนึ่งที่ชอบมากปัจจุบันก็ยังอร่อย ทวิตโก้
ทวิสโก้ เป็นยังไงนะเดี๋ยวเราต้องหารูปมาแปะ
ทวิตโก้ ที่มันเป็นแท่งๆอ่ะคล้ายๆชีโต๊สอ่ะ
<laughs> อ๋อเขาไม่ชอบเลยอ่ะอุ๊ยพูดออกไปว่าไม่ชอบเลย
โคตรอร่อย
จะโดน คนไอ้นี่ไหมเนี่ย คือ บอกออกตัวก่อนว่าโอ๋ไม่ได้เป็นคนชอบกินแบบพวกชิปอะไรพวกนี้ตั้งแต่เด็กแล้วอะคือแบบ คือไม่ค่อยแบบ prefer เท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่ค่อย
แต่ฟิโก้มันก็ไม่ชีสนะ
ไม่ใช่มันฝรั่งแบบชิป
อ๋อชีส
ชิป
ฟังเป็นชีส
อืม ก็เลยบอกว่าคือรู้สึกว่ากินแล้วจะแบบเจ็บคออะไรอย่างเงี้ย อืม
อ่ะเธอให้เท่าไหร่ เอาไปอีกอัน
อืม อืม ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบกินรสจัดแบบ ก็อร่อยนะ7แล้วกัน
ก็คือพอๆกับ
โอ้จำไม่ได้แล้วเอาจริงๆอืม
ถั่ว แต่ของว่ามันมีข้อเสีย ก็คือมัน กินเยอะๆไม่ได้ ด้วยความรสมันจัดผงชูรสมันเยอะ
อืม เอ้ยแล้วเราให้คะแนนอย่างนี้มันจะเป็นปัญหาอะไรไหม
ปัญหาอะไร
ตอนนี้กลัวการให้คะแนนมากเลยอันนี้เพิ่งเกิดดราม่ากันไป
อ๋อ
<laughs> เราให้คะแนนขนมอันนี้คือพูดก่อน
เอาแบบรสชาติอย่างเงี้ยไม่คิดถึงผู้บริโภคไม่ได้นะเท่าไหร่ก็ตาย <laughs> ให้2 คะแนน
<laughs>
จะเป็นก็ตรงนี้
คือส่วนตัวก็รู้สึกว่าการให้คะแนนมันก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละคนน่ะเนาะ เอาเป็นว่า อันนี้คือเราให้คะแนนตาม ความชอบส่วนตัวของพวกเราแล้วกันเป็นแบบว่าเหมือน ความคิดเห็นส่วนตัวว่าเราคิดว่ารสชาตินี้ แบบ คะแนนน่าจะเป็นเท่านี้ความชอบของเราเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยคืออาจจะแบบไม่ได้แบบว่า general อะไรขนาดนั้นอาจจะเป็นแบบ มาจากความชอบส่วนตัวละกันนะคะ นี่นะคะก็คือจะเป็น ขนมแพ็คสุดท้ายในคลิปนี้นะคะซึ่งก็เป็นขนมเกาหลีค่ะ ก็มาถึงคิวของน้อง Onion Ring นะคะซึ่งตอนนี้ที่โอถืออยู่เนี่ยนะคะก็คือจะเป็นรส Hot and Spicy แต่ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปเมื่อคลิปก่อนหน้าเนอะว่า ยี่ห้อเนี่ยเขามีอยู่2รสก็คือ Classic กับ Hot and Spicy เนอะ ซึ่งโอยังไม่เคย ลอง Hot and Spicy มาก่อนแต่เคยกินคลาสสิกมาก่อนที่มันเป็นสีเขียวอันนั้นอร่อยโอชอบมากแต่เดี๋ยววันนี้เรามาลอง Hot and Spicy กันว่าเป็นยังไงโอเค เปิดแล้วนะ1 2 3เปิดไม่ออก <laughs> 1 2 3ก็ยังคงไม่ออก
ตัดก่อนตัดก่อนเดี๋ยวตัดไปตอนเปิดได้โอเคเปิดได้แล้ว
เย่เปิดได้แล้วโอเคเรามาดูข้างในกัน ชึ้ง
หน้าตาเหมือนอัญญาลิงจริงๆแต่ว่า
ใช
ข้าง่ในไม่มีหอมมีแต่แป้ง พูดง่ายๆเออ
โอเคมาลองกินกันดูกัน
<laughs> ถ้าอย่างนั้นคืออะไรคะ
ความออก
ฮะ2 บวก 2เท่ากับ2 คูณ 4เท่ากับ
มันเต็มปาก <laughs> ตอนแรกเขาแต่ว่าแบบเออมันชิ้นหนึ่งมันเข้าแค่เต็มปากแต่พอเดี๋ยวเขาแบบ มันก็เคี้ยวยากอยู่เหมือนกันนะมันเราควรที่ต้องกัดครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ
แล้วรสชาติเป็นไง
อืมรสชาติโอเคอยู่นะ
อร่อยกว่าสีเขียวไหม
อืม ขอกินอีกชิ้นหนึ่งก่อน เมื่อกี้ไม่รู้รสมันแต่แบบกลัวติดคอ อืม อืม
ไม่อร่อยชัวร์
ก็โอเคนะ แต่ส่วนตัวชอบสีเขียวมากกว่า
<laughs> เผ็ดไหมเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเลย
เหรอ
คือเนี่ยพยายามจะคิดอยู่ว่ามัน hot and spicy ยังไง ก็เลยแบบว่า
ไหนไหน
เอ๊ะ หรือว่าเราเป็นคนกินเผ็ดอ่ะพี่ลองกินดูเพราะว่า คือไม่กินเผ็ดนะคะ มาป้อน กัด งงงไหมรสชาติดูงงง เอ๊ะ ฉันจะยังไงดีนะ
เขาส่วนตัวเขาชอบมากกว่าสีเขียวนะแต่มันไม่มี
เออจริงเหรอ แต่ว่ามันมีกลิ่นแบบที่มัน
เขาว่ามันถ้าถามเขาว่ามันเหมือนอะไรมันเหมือนไอ้ขนม ยี่ห้ออะไรอ่ะ
เออมันคุ้น
ของไทยอ่ะที่เมื่อก่อนเป็นขนมมะเขือเทศอ่ะ
ๆอ๋อ เออใช่เขาคิดอยู่ว่า
ที่มันถุงสีเงินเงินอ่ะ
ถุงสีเงินเงินที่มันเป็นแบบเหมือนเป็นแผ่นข้าวเกรียบใช่ไหมเหมือนเป็นข้าวเกรียบ
เออประมาณนั้นน่ะ
feel ประมาณนั้นน่ะเออเออใช่นี่กำลังคิดอยู่ว่าแบบ
มีกลิ่นเหมือนแต่ว่ารสไม่จัดเท่า
อืมอืม
ก็โอเคนะเขาว่าหอมดี
แต่เขาว่ารสชาติมันดูงงๆแบบเอ๊ะฉันจะไปทางไหนดีนะฉันจะแบบ
อืม แต่มันไม่ hot and spicy
ใช่คือฉันจะแบบฉันจะไป hot จริงไหมหรือฉันจะไป
มันเหมือนไอ้ขนมนั้นน่ะแต่เขาว่ามันมีกลิ่นของโคชูจังจางๆ
อืม
อืม ขออีกทีได้ไหมขออีกที
อืม
<laughs> คือไอ้ขนมเนี้ยมันอันยันริงเนี่ย
อืม
จุดเด่นของมันก็คือมันจะมี โกโพโอ
<laughs> ก็เห็นว่าอยากได้อีกทีหนึ่ง
<laughs> อืม จุดเด่นของมันก็คือมันจะมีกลิ่นหอมจางๆอ่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
ไอ้รสสีเขียวมันก็จะมีกลิ่นประมาณนี้เหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีกลิ่น
อืม
เหมือนเอ๊ะขนมไทยอันนั้นเนี่ยแรงกว่า
ไม่อันนี้รู้สึกว่าเหมือนมันเป็นข้าวเกรียบมากกว่าออนเยียนอะ
เหรอ
ในความรู้สึกเขานะ
เขาว่ามันก็ยังอันยันนะแต่ว่า นั่นแหละมันมีส่วนผสมของไอ้ขนมไทยอันนั้นน่ะ เดี๋ยวเราจะมา
อืม
insert ถ้า insert ได้เราจะมา insert ว่ามันยี่ห้ออะไร
เออเดี๋ยวจะไปหาดูนะมันน่าจะชื่อข้าวเกรียบอบกรอบสักซัมเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
สักอย่าง
เขาว่ามันไม่ชื่อไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะ
น่าจะใช่นะ คือมันชื่อมันจะยาวแบบเป็น
จริงเหรอ
ถ้าเขาจะไม่ถึงมันจะมีเป็นเหมือนตารางตาราง
ไอ้ถุงเงินเงินแล้วข้างหน้ารู้สึกข้างหน้าจะเป็นรูปมะเขือเทศ
ใช่ใช่มันเป็นแบบตารางปะมีตารางปะ
ไม่ไม่ได้เป็นตารางนะอันเดียวกันหมดเนี่ย
มันไม่ใช่ตารางเหรอ อันเดียวกันปะวะ
โอเคให้คะแนนดีกว่าเท่าไหร่
<laughs> ยากจง ไม่รู้อะ อ่ะ ให้พีพูดก่อนว่าให้เท่าไหร่
6 6.5ประมาณนั้น ดีกว่าส่วนตัวคิดว่าดีกว่า Blue Bird ดีกว่า Blue Bird เพราะว่า
ชอบมากกว่า Blue Bird
รสมันไม่ได้จัดมาก Blue Bird เนี่ยมันจะอารมณ์แบบ <coughs> จะอธิบายไงดี หนึ่งคือมันกรอบมาก แต่ว่ามันกรอบจนเรารู้สึกว่าแบบกินเข้าไปแล้วมันทรมานอะมันแบบเจ็บเหงือกอะ
มันเจ็บเหงือก
อันนี้มันกรอบแต่ว่ามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ทรมานขนาดนั้นเออแล้วรสชาติมันก็
บาดเหงือกขนาดนั้น
อ่อนพอๆกันไม่ได้เข้มข้นเหมือนคล้ายๆกับ Blue Bird แต่ว่ามันจะมีกลิ่นที่มันชัดกว่า Blue Bird มันจะเหมือนแบบ มีแต่ความกรอบแล้วก็มีรสจางๆ เออ
นึกออกแล้วคำพูดว่าอะไรมันเหมือนมันไม่สุดสักทางอ่ะ
อันไหน
อันเนี้ยแต่ว่า
อันเนี้ยเหรอ
Blue Bird อ่ะมันคือมันอ่อน
มันสุดไปในทาง
มันสุดไปทางอ่อนแต่อันเนี้ย
<laughs> อ่อนไปเลย มีแค่ texture Blue Bird มีแค่ texture
แต่ว่าอันเนี้ยคือมีกลิ่นมีรสชาติ
อันเนี้ย มีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าไม่เยอะแต่เขาว่า
แต่ว่าไม่สุด
texture ดีกว่า
ใช่
Blue Bird ไม่กรอบเกินไป
ใช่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 เห็นด้วย
โอเค ประมาณนั้นแล้วกัน
โอเคคำสุดท้าย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กินกันไปหมด5รสแล้วด้วยกันนะคะใช้เวลาหลายเดือนอยู่เหมือนกันในการทำคลิปนี้เนาะอ่ะเราก็มาทวนกันดีกว่า
จากเดิมผอมๆตอนนี้อ้วนแล้ว
ใช่คือมาดูแล้วเราเห็นเยอะมากเลยจะพูดอะไรต่อเนี่ยเลยลืมเลยเนี่ยโดนขัดเนี่ยโอเคอ๋อจะพูดบอกว่าเรามาทวนกันดีกว่าว่า5รสมีอะไรบ้างก็คือ ไม่ใช่5รส5แบรนด์มีอะไรบ้างก็คืออันแรกเนอะก็คือจะเป็นถั่ว ลิสงคั่ว น้ำผึ้งนะคะอันนี้ก็ซื้อจากเขาดาวเนอะที่มันเป็นแบบตักๆเอา ก็แล้วก็อันถัดไปก็คือจะเป็น Doritos Heartland Blue Bird แล้วก็ Onion Ring ที่เป็นยี่ห้อจากเกาหลีนะคะ
Onion Ring
ส่วนตัวถ้าเกิดให้แนะนำเนอะก็แนะนำ3อันก็คือ Heartland ถั่วลิสงแล้วก็ Doritos แต่ไม่ได้หมายความว่า Blue Bird กับ Onion Ring มันไม่อร่อยนะคือมันก็โอเคมันก็ดีแต่ว่าถามว่า ชอบอันไหนมากกว่ากันหรือว่าให้แนะนำอันไหนก็คือจะแนะนำ3ยี่ห้อนั้นมากกว่าก็คือจะ ก็เอาไว้แบบว่าเหมือนเพื่อนๆเผื่อมีใครที่แบบมาที่นี่แล้วอาจจะมีปาร์ตี้กันเนาะเพราะว่าที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีแบบพวกกิจกรรม ดูหนังแล้วก็เจอแบบเหมือน หรือว่าไปบ้านใครอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบแชร์มาแชร์อาหารกันหรือว่าแชร์ขนมกันอย่างเงี้ยแล้วอาจจะแบบเราจะซื้อยี่ห้ออะไรดีนะก็อาจจะคลิปนี้ก็อาจจะช่วยได้บ้างนะคะหวังว่านะก็อาจจะเป็นประกอบการตัดสินใจในการซื้อเพราะว่าจริงๆแล้วขนมที่นี่มันก็ไม่ได้แพงมากหรอกนะแต่ว่า บางอันอย่างเงี้ยมันก็แบบ3ดอลเลย3ดอลมันก็ประมาณ60บาทไทยเนาะแบบส่วนตัวรู้สึกว่ามันค่อนข้างแพงเพราะว่าไม่ได้เป็นแบบ big fan ของขนมขบเคี้ยวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ถ้าเกิดสมมุติถามว่าจะให้ซื้อเนี่ยจะซื้ออยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ก็คืออาจซื้อประมาณดอล2ดอลอะไรเงี้ยอาจจะไม่ถึง3ดอลนะฮะแต่อันนี้ลงทุนเพื่อมาทำคลิปนะคะ <laughs> โอเคแล้วก็ ยังไงก็ดีนะคะอันเนี้ยที่พูดไปเนี่ยก็คือความชอบขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าเป็นความชอบส่วนตัวระหว่างของโอกับของพีเนาะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะ Bluebird อ่ะก็ขายดีมากในนิวซีแลนด์เนาะก็งั้นก็แสดงว่าแบบคนส่วนใหญ่ก็ชอบเหมือนกันนะแต่อันนี้มันเป็นแค่ความเห็นของเราเฉยๆซึ่งยังไงก็ขอให้ทุกคนแบบดูกันขำๆอย่าซีเรียสเนาะโอเคก็ขอให้ ขอบคุณในการรับชมนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคน enjoy กับการดูคลิปนี้ค่ะไปละค่ะบ๊ายบาย